อือหือมาครับถูกหวย5งวดติดครับ โอ้โหมาไม่ทันครับสูตรแตกอีกแล้วครับวันนี้ครับโอ้โหแตกแต่เช้าเลยครับ5งวดติดครับนี่ครับห้องนี้ครับ5งวดติดเลยครับ โอ้สถิติมาครับมาไม่ทันครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรหวยครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ นี่ครับ5งวดติดครับโอ้โหห้องนี้ครับแม่นมากครับ เดี๋ยวเราจะไปแทงกันก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันครับนี่ครับ เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้ครับเว็บเฮียหมาครับไปกันอย่างเร็วๆเลยนะครับ ออกผลนะครับ เข้าไปที่แทงหวยครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีกับยี่กี่เฮียหมานะครับตัวนี้จะออกผลทุกๆ5นาทีครับคลิกเข้าไปเลยครับเดี๋ยวไม่ทันครับ สูตรแตกครับรอบที่66ครับ นี่ครับสูตรให้อะไรมาครับเดี๋ยวเรามาแทงตามห้องนี้ครับ แม่นครับ5งวดติดครับ ให้สูตรให้มานะครับเลขคี่ครับรูดหน้าครับไปเลยครับ รอบที่66ครับ2ตัวล่างครับ2ตัวล่างตัวนี้จ่ายบาทละ92ครับกดเข้าไปเลยครับ ดูอีกทีครับ ให้ครับ ให้เลขครับเลขคี่ครับรูดหน้าครับ เลขคี่รูดหน้าครับนี่ครับกดรูดหน้าไปเลยครับ รูดหน้าครับเลขคี่ก็1ครับ3 5 7 9ครับนี่ครับ กดแล้วก็จะรูดขึ้นมาทันทีครับไม่ต้องจิ้มทีละตัวนะครับ กดรูดหน้าได้เลยครับ กดนี้ครับรายงานโพยครับเดี๋ยวมาเลื่อนครับ ส่งโพยก่อนนะครับกดซื้อก่อนครับสูตรแตกครับ นี่ครับกดซื้อเรียบร้อยครับโอเคครับทันครับต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่าออกผลทุกๆ5นาทีครับไม่ต้องรอครับซื้อแล้วก็บวกได้เงินไปใช้กันเลยครับสูตรหวยยี่กี่ครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ครับนี่ครับ5งวดติดครับ ถูกหวย5งวดติดครับเป็นไปได้ไงครับ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับ5งวดติดครับ เดี๋ยวเราจะมาระหว่างที่รอผลนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ครับ ก็วิธีการดูสูตรนะครับสูตรจะมี2ตัวล่างครับนี่ครับแล้วก็2ตัวบนนี้ครับ2ตัวบนสถิติยังไม่มานะครับต้องรอครับ ตรงนี้ย้ำนะครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับเป็นการคำนวณนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลสถิติว่าหวยออกอะไรครับกดซื้อตามกันได้เลยนะครับ สังเกตได้นะครับว่าจะซื้อตามห้องไหนครับ นี่ครับสังเกตตัวแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับถ้าขึ้นพร้อมกันเลขจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับนี่ครับตัวสีแดงครับ1 2นะครับถ้า1 2นะครับไม่เกิน3รอบครับแล้วก็ถูกนะครับ สำหรับสายทบสาย เบิ้ลอะไรก็ว่าไปครับ นี่ครับจะผิดไม่เกิน3รอบครับแล้วก็เขียวแดงมาครับแล้วตอนนี้นะครับสถิติมาอยู่ที่5ตาติดครับ สามารถซื้อทบได้นะครับหรือว่าแทงตามกันยาวๆได้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ซื้อตามสูตรนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขใครยังไม่รู้ว่าเลขคี่รูดหน้ามีอะไรบ้างครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้ากดรูดมันจะขึ้นมาทันทีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2สูตรนะครับ2ตัวล่างจะมี2สูตรนะครับเลขคู่คี่แล้วก็สูงต่ำตัวนี้ครับ ก็เหมือนสายปักนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กดซื้อตามรูดตามได้เลยครับเอาเงินไปใช้ครับนี่ครับสถิตินะครับนี่ครับ2ตัวล่างครับตัวนี้จะมีนะครับรายงานผล15รอบล่าสุดให้ดูด้วยนะครับดูง่ายๆตรงนี้เลยครับ นี่ครับ รอบล่าสุดก็นี่ครับ15รอบล่าสุดนะครับ นี่ครับ ล่าสุดออก31ครับ ล่าสุดออก31นะครับก็ดูง่ายๆไม่ต้องกดไปย้อนดูที่หน้าเว็บครับ เลือกดูแล้วก็กดซื้อตามได้เลยครับ หรือแทงตามสูตรตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้ถ้าขึ้นแถบย้ำนะครับแถบสีเขียวและแถบสีน้ำเงินจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับสามารถแทงทบได้เลยครับ ตัวนี้เป็นการคำนวณสูตรหวยยี่กี่นะครับอ้าวเข้าครับนี่ครับแถบสีเขียวขึ้นมาแล้วครับไม่ต้องดูอะไรมากครับ91ครับ91ครับนี่ครับถูกหวยอีกแล้วครับ6ตาติดครับ91ครับเข้าแม่นๆเลยครับนี่ครับ ดูผลตรงนี้ได้เลยครับ91ครับออกแล้วครับ91ครับ นี่ครับสูตรเข้าแล้วครับนี่ครับ91ครับเราแทงตามสูตรห้องนี้นะครับ นี่ครับ มาทันจริงๆครับรอบนี้ โอ้โหสูตรนี้แม่นมากครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ6ตาติดครับ6ตาติดครับ หรือว่า6งวดติดนะครับซื้อหวยถูก6งวดติดครับง่ายๆเลยครับ ซื้อหวยให้ถูกด้วยสูตร AI ตรงนี้ครับง่ายๆเลยครับ นี่ครับหากใครสนใจสูตรนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาครับ @doglottoai ครับสะกดตามนี้ได้เลยครับนี่ครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าครับนี่ครับ เข้า6ตาติดนะครับ โอ้โหถูกหวย6งวดครับ6งวดซ้อนครับ เป็นไปได้ยังไงครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ หน้าเว็บนะครับเว็บนี้สูตรใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยครับพามาเจาะเว็บนี้ครับ เอาสูตรมาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เลยครับซื้อหวยครับ โพยครับถูกครับนี่ครับสีเขียวขึ้นมาแล้วครับแม่นๆเลยครับ จ่ายบาทละ92ครับไม่ต้อง ทำเทิร์นหรือว่าไม่ต้องไปทำ VIP อะไรทั้งสิ้นนะครับ ซื้อ1บาทก็จ่าย92เลยครับ เอาสูตรเรามาเจาะกับเว็บนี้นะครับ ขอทุกคนรวยๆเลยครับสุดท้ายนี้แล้วครับแทงตามได้เลยครับนี่ครับ แอดไลน์มาเพื่อขอสูตรได้เลยครับแม่นๆครับ หาเงินนะครับ แล้วก็ถูกหวยทุกงวดอย่างนี้ครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ นี่ครับ เป็นไปได้ไงครับถูกหวย6งวดติดครับ นี่ครับ แม่นๆเลยครับรวยๆนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับขอให้ทุกคนรวยๆโชคดีครับ สวัสดีครับ